สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ อ่า ก็วันนี้นะคะเรามาทดสอบระบบนะคะ ของตัวเครื่องตัดหญ้าใบวายแบบติดท้าย ATV นะคะ ก็ตัวนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สิบสาม แรงม้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เป็นเครื่องเบนซินแบบกุญแจสตาร์ทนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเตะลูกเตะนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นตัวทำงานของใบนะคะ อ่า เราก็จะดัน อ่า ค่อยๆดันนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เร่งเครื่องนะคะ อ่า คันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราจะไปดูใบตัดกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับระดับความสูงต่ำของตัวใบตัดนะคะ ก็ปรับที่ตรงนี้นะคะ หมุนได้เลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวใบตัดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะคะโอเค ก็เดี๋ยวเราทดสอบระบบ รันอิน ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ตัวเครื่องตัดหญ้าใบวายนะคะ แบบติดท้าย ATV นะคะ หรือว่าแบบลากจูงนะคะ สนใจแบบนี้ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ